เร็วไอ้เหี้ยไม่กลับไปแดกข้าวหิว
มาเลย โอ้ย
ทำอย่างงี้โทรศัพท์กูเหรอ
ใช่
จะสกูทุกเกมไงเป็น2 3ไอ้เหี้ย2พองนับเลขไม่เป็นไอ้โง่
<laughs> ไลฟ์โค้ด
เปลี่ยน2
ไลฟ์โค้ดธุรกิจพันล้านมาเดียคิดไงวะ
ขี้ <laughs> ธุรกิจพันล้านเหรอมึงขายยา
เออ
เออ
ธุรกิจไลฟ์โค้ดรายได้เป็นวินาทีไงล่ะ
ไม่ใช่ขายยาแต่ขายแป้ง
ขายแป้ง
ขายแป้ง
เทิร์นจั่วรวดเร็วทันใจ
ไม่ให้จั่ว
โอ้
ไลฟ์โค้ดรายได้เป็นวินาทีไงเดีย
shut up ดิ
อ๋อ
shut up ดิ shut up ดิ
ชัดอัพ
เออ shut up ดิ
ไลฟ์โค้ดบอกไม่ว่าง
มึงพูดมากจังวะ
ไลฟ์โค้ดพอจะจ่ายหนี้บอกไม่ว่างไง
เตรียมเอาตีนอุดปากมันดิ
เออ
ได้เลย ไลฟ์โค้ชที่รายได้เป็นวิงั้นเหรอ
จ่ายหนี้บอกไม่ว่างไงแต่พอบอกว่า
พูดมากจังวะ
อยากมาทำธุรกิจด้วยว่างเลย
เราอย่าพูดอย่างนั้นกับเขา
พูดมากจังวะ
เออพูดมาก
หมายถึงไอ้พวกคอมเมนต์นะพูดมากจังวะ
อ๋อ
เงี้ยโดนด่าอีกแล้ว
คิดเด้ง
งงไปดิ พี่เด้ง
ใช่
เด้งไปดินี่ลูกชิ้นหรือ
หนี
เป็นลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นเด้ง
ปล่อย
ลูกชิ้นนะเราเรียกว่าลูกชิ้นแวน
ไอ้พ่อมึงกาดไม่มีกาดปล่อย
ขี้พลังแวน
อีกแล้วไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยชอบเล่นอย่างนี้เนี่ย
Highway to Hell
เออมึงชอบเล่นอย่างนี้มึงขี้โกงเหรอเป็นพวกขี้โกงเหรอ
ขี้โกง
โอ้ยเจ็บปวด
เอ้ยเป็นพวกขี้โกงใช่ไหมพวกขี้โกงสุดๆไปเลย ข้าง
โอ้ย ขอ 5K เลยเหรอ
อืม
เออ
อุ้ยแตก
โนทิก แวน
โอ้ย เช็ค
จบเทิร์น
เทิร์นจั่ว
คลิปสั้นปะเนี่ย
เฮ้ย
3 นาทีจบ
รีบเหรอ่ะ
เอาดูมันเล่นดิเฮีย
เจียซิดเลยนะ
แล้วไงอ่ะ
ติดเลย
ก็แตกได้เหมือนกันนะเจซี่อ่ะ
รีไซเคิลไงล่ะเดีย เกรดสองรีไซเคิล
เกียร์สองเลยไซเคิล
ตีฮิตขึ้นมือไงล่ะ
กะไงอ่ะ
เชื่อกูปะ
ว่า
มึงรอดไหม
ใช่เหรอเอาอะไรมาเพ้อว่ากูรอดวะ
เออ ไลฟ์โค้ด
ทุย ไรคุย
ไลฟ์คุย
เท่าไหร่ เท่าไหร่
9,000ตัวนี้ 9,000
เออเอา
ตีอะไรดีวะ
ตีแวนไหม
ทีอะไรก็ปล่อย
ตีแวนเด้ง
ไม่ปล่อยจริงเหรอ
ตีเด้งเหรอ
ฮิตเด้ง
ทิดเด้งเหรอ
ใช่
แวนตีเท่าไหร่
แวนตี 16
วันที่ 16
แวนตี16ปล่อยก่อนดีกว่ามั้งเหี้ยปล่อยเหอะ โนทิก
สอง
สองเช็ค
สองเช็คเช็คแวน อุ้ยผ่าน
จั่วรอดว่ะไลฟ์โค้ดว่ะ
เฮ้ยเห็นไหมไลฟ์โค้ด
จีซัด fucking genius
ใจ
ดี มึง fucking genius จังวะ ทำไมนายถึง fucking genius
โอ้ยโอ้ยพี่ภูแย่แล้วเว้ย แย่แล้วเว้ย
เยี่ยน
เห็นมือมึงแล้วไอ้เหี้ย
ได้ข่าวมึงได้สามเดี๋ยวนะใจเย็น
เออผิด เออมึงได้3ตัวหนึ่งนี่ แต่มันได้ฮิวไปหนึ่งนี่ แข็งแกร่งแล้วได้ฮิวอะ ตัดไหม
โอ้ยแบบรวดเร็วทันใจ
อย่าทับบอร์ดกูสิ
อุ้ย
อีเหี้ย
ขอโทษครับ
ไม่แม่ยีด
อีกแล้วเหรอ
เอออีกแล้วแม่
ฮิตอะไรนะฮิตอะไรนะ อะไรแล้ววะ
สับสนกับเทคนิคนี่นะ
ไม่ให้ฮิตจั่ว ฮิตก็จั่วหนึ่งเก็บหนึ่งไม่ฮิตก็
อ่ะฮิตเทคอ่ะ
ฮิเทคไม่
ฮิตอะ
20,000
ฮิเทค
ฮิตอะได้ไงแดมแต่ถ้าไม่ฮิต
ก็ได้
ถ้าไม่ฮิต
ไอ้เหี้ย
จั่ว
ก็จวน1กับ1ไง
ขี้จริงๆ
ขอหมื่นนึง
ขอมือนึง
ขอมือเลย
เออ ไม่ฮิตจวน1เก็บ1
เอ้ยการ์ดแล้วแหละ
เก็บ มึงขึ้นมาทำไมไม่รู้ไม่ใช้อะ แวน
เท่าไหร่ลูกพี่
10 26
26
เออ
ตีการ์ดพอไหมวะ เอ้ย
มึงยืน2แดม
ไอ้นี่เท่าไหร่อะ
11 9,000
โอ้ยตีหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่
เอาได้เลยพี่
ฮิวขึ้นพลังให้ตัวเนี้ยดอพาวให้เนี่ย โนทิก
โอ้ยแยนโนทิก
แค่ที่ก็หยุดโลกแล้วเว้ยแต่ไม่หยุดไง
14
ขอ5,000
เออของ 5,000ไม่ฮิตเทค
5,000
5,000
ขอหมื่นไม่เทค
16 ไม่ฮิตเทค
ไลฟ์โค้ด
โดดขึ้นมือจั่ว1เก็บ1จั่วอีก1เก็บอีก1แหมไปละ
โหยเหลือ0ใบเลยไงพี่ภูล
ศูนย์ใบละ
เทิร์นจั่วรวดเร็วคล่องแคล่ว
ได้ไม่ขอ
อ้อสกิลลืมโอ้ยโทษโทษ
ขี้ลืมเล่นเล่นเลยย่อมขี้ลืมได้ไง
เออจริง เอออะไรดีวะนี่อะไร4,000
อืม
ไป ไหนคอตัวนึง ตัวนั้นบวก5,000อันนี้มันคอเกรด2ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ขอกิจสองที่ติดเบฟป่ะใช่ป่ะ
ไม่เกรด2อะไรก็ได้แต่ตัวเนี้ยติดเบฟ
อ๋อ
คออันเนี้ยคออะไรก็ได้มีเบฟ
อ๋อ
บวก8,000บวก3,000
อืม3,000หรือสี่
3เทคเอามา3แล้วก็บวกทีนี้บวกไป 7อันนี้บวก 8
บวกเจ็ดบวกเจ็ด
ปล่อยให้ตายไป
บวกแปดได้ไงอะ
เทคเอามาคอมาบวก5,000แล้วก็แถวหน้าบวก3,000
ก็ปล่อยตายไง
อ๋อ
ปล่อยตายไง
แท็บ
ได้เลย
แล้วฐานนะ
เอาฐานไม่ฐานต้องคอแล้วช่างแม่งไม่ใช้อีเวน
เขามันคอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ฐานตอนสไตล์
ไม่ฐานตอนสไตล์
อ๋อ
ให้มีผม
ไม่มึงโยนได้นะมึงก็กดเทคเอาไหมมึงค่อยกดเทคฐานก็ได้เทคมันพร้อมกันนี่
มือไม่มี เออพร้อมกัน คออันนี้ดีกว่า บวกพาว
บูทได้ด้วย
บูทได้ ทิ้งมือบอกต้องดิสรู้สึก ช่างแม่ง แท็บ ไอ้นี่บวกไปแล้วนะบวก7ใช่ไหมบวกไป10
อ่า มันยืนอยู่หมื่นยืน21
เอ๊ะแท็บบว กนี้เอ้ยไอ้นี้มันยืน 3,000 แล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะนี่
เอออะไรของมึง
ตัวนี้บวก 3,000 แล้วยืนตัวนี้
เออ
บวกไปหมื่นไง
จะเล่นยังเนี่ย
แวน
เท่าไหร่อ่ะไม่เกี่ยวแวนด้วยเท่าไหร่ไอ้สัส
บวกไป8 8 9 17 17
ขอหมื่น ใช่ไหม
ใช่ ความโซนไง
นี่เท่าไหร่อ่ะ21หรือ
มันเยอะกว่า21อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
12บวกไป10 22
บวก3มันยัง
บวก3ตัวไหน
ตัวนั้น
อ๋อยี่เท่าไหร่นะ22
เออปล่อยเฮียเนี่ย
25ไอ้นี่ก็บวก3ด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวคอตัวหนึ่ง แวน
เท่าไหร่
29
กี่กะ
29เจอแถวแวน9แวนการ์ดคุณเอามาอยู่นี้บวก 3,000 G อยู่อย่างอื่นอ๋อ29บวก3
สรุปมึงชี้ตัวไหน
32 32ไง
นี่ชี้ได้กี่ตัวเนี่ย
ฮะ
ไม่
ตัวนี้
มันชี้
ชี้ได้กี่
แถวหน้าหมดเลย
แถวหน้าแจกเอาหน้า
อ๋อ อันนี้เอามา36ก่อนคว่ำเก็บนอร์มอน อันนี้ได้แตกไอ้เหี้ยถ้ากาดได้แตกจะแตกไหมวะ
เชื่อไลฟ์โค้ด2 ได้
2 ได้
โนทิกโอ้โหโอ้ยสแตน
เอา2ได้จริงด้วยเก็บใต้กอง
พาว
ไลฟ์โค้ด
ไลฟ์โค้ดกาดยังไงอยู่ไอ้เหี้ยถามจริง
อันนี้บวกอะไรนะอันนี้ตีเท่าไหร่วะลืม มันมี9บวกไป8เป็น17 17บวก3 20 20บวกอะไรวะบวก1ทิก25
ข้างนี้
25ครบยังวะ25
โอ้
25 25บวก9ได้เหรอ
25บวก9 34
34 34บวก3
ได้ปล่อยไงปล่อยตาย
37 ทิ้งหนึ่ง
ก็ได้ปล่อยไง
ไปเลย
ตาย
ให้กูคิดทำไม
<laughs> แล้วกูกาดยังไง
อากาศไม่ได้
เอ้ยเฮียมึงเล่นได้โม้ตั้งแต่ต้นเกมอย่างนั้นตานไปซะ
ตาม
ในสุดกูชนะทีไอเวน
วันนี้วันของมันวะ
เด็กก้าวไง
วันนี้วันของมันจริงวะ